สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่ผม Goblin Man แล้วเราก็อยู่กันในเกม Overwatch 2 เช่นเคย แล้วเราก็จะไปเล่นกันเลยดีกว่าทุกคน ซึ่งก็เหมือนเดิม คุณลุงเปิดทำการขายลูกตะกั่วเช่นเคย <laughs> โอเค ผมก็จะตัดไปตอนที่เราได้ห้องเล่นแล้วนะ ไปกันเลย โอเค เราก็ได้ห้องแล้วเป็นที่เรียบร้อย รอเลือกลุงเลย มา ลุงเปิดทำการร้านค้าเหมือนเดิม เฉาแวบลุงมาแวว อุ๊ย เดี๋ยวนะ ปักปักปัก คือ เราเข้ามาเราเริ่มเกมเลยเหรอ <laughs> หรือ โอ้เป็นต้นเกม แต่ต้นเกมอะไรนะ เดี๋ยว ต้นเกมอะไรเนี่ย ต้นเกมอะไรต้นเกมอะไรกัน เฮ้ยทุกคน เอารถก่อนเอารถก่อนไหมเอารถก่อนไหมผมว่า เอารถก่อนเถอะ โอ้โห เป็นต้นเกมที่ดูเดือดจริงๆว่ะ เป็นต้นเกมที่ดูเดือดจริงๆโอ้เข้ามาก็1 นาทีเลย เอาด้านบน แหม ปัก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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดนไป โอ้เดินลอยด้านหลัง โอ้เกมเร็วนะเกมเร็วอยู่ เข้ามาไม่ได้พูดได้จาเลย เกมก็เริ่มแล้ว ไปไปไป เกมเร็วมากๆเลย ไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนยิงไปก่อน ดันรถไปดันรถไป ดันรถเลยดันรถเลยโอเคถึง อยู่นะ วางทำการ sniper น่าจะขึ้นมาด้านบนนะผมว่า อันไงมาละมาละมาละ สวยสวยผมยิง อุ๊ย เยอะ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 ผมกลับไปดันรถดีกว่าวะดันรถดีกว่า ให้เพื่อนสกัดกั้นไปเราดันรถดีกว่า ดันรถไปดันรถไปดันรถไป ดันรถไปเรื่อยๆเลยดันรถไปเรื่อยๆ สวย เรียบร้อยล่วง <laughs> หมายถึงเรานะ เพื่อนอยากยิงยิงไปเลยอยากบวกบวกไปเรา จูงรถอย่างเดียว <laughs> ดันรถเว้ยพวกดันรถ ดูเวลาก่อน จะให้เราไปยืนแลกกระสุนกับเขาทั้งวันมันก็ไม่ได้นะ
Mon regard.
อ๋อนี่ไงนี่ไง ปักปักปัก ไปไปไป ไม่รู้ไม่รู้ดันรถก่อนไม่รู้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 อะไรทั้งนั้นเลยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ก็รักเธอมากไปมากไป มากมากมากไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงยอม <laughs> ร้องเพลงไปแล้วหนึ่งที โอเค ได้เวลาเพิ่ม เข้าให้ถึงนะเพื่อน ซูซีดูดีว่ะ ปักปัก ไปเลยไปแล้วจ้า วางป้อมปืนไป เราก็ไม่รู้ ไม่รู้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  โอเค ปัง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  ปัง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 ยิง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  ด้านหลังยิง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 ด้านหลัง ด้านหลังโว้ยด้านหลังโว้ย ไม่รู้เว้ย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  รู้อะไรอ่ะรู้อะไรอ่ะรู้อะไร โอ้โหยังดูเดือดว่ะตรงนี้ โถมเข้าไปโถมเข้าไปโถมเข้าไปทุกคนโถมเข้าไป โอ้โถมเข้าไปดีโถมเข้าไปดี <laughs> โถมไปเลยโถมไปเลย โถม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 เฮ้ยรถเราโดนดันออกมาเฮ้ยเห็นไหม <laughs> ช่างมันไม่เป็นไร แต่อย่าไกลนะ มันเหลือแค่1 นาทีครึ่งเอง แท้งเราหายไปไหนวะ แท้งเราอยู่ด้านในหรือเปล่านั่นนะใช่ไหม นี่ไงแท้งโหเดินมาด้วยกัน เดินมาด้วยกันไปได้ไกล ปักปักปักโอ้ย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 ปัก เอาไปเลยไปเลยไปเลย ใครอยากได้ไปใครอยากได้ไปสวยลอน ถือว่าช่วยเพื่อนมากๆเลย ดันรถดิดันรถดันรถเลยดันรถเลยเข้าใจเลยเข้าใจเลยเข้าใจเลยดันไปดันไปดันไปเลี้ยเลี้ยเลี้ย โคตรจะบ้าคลั่งว่ะ มาดิวัยรุ่นเลยวัยรุ่นวัยรุ่นหลบทำไมหลบไม่เอาหลบไม่เออหลบไม่เออ มาดิมาดิวัยรุ่นมาดิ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 วะมาดิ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 วะ เข้ามาดิวัยรุ่นมาเลย ยืนยิงด้านหลังอะ ด้านหลังอะด้านหลังอะ <laughs> ขนาดจบเกมแล้วเลยยังพยายามที่จะดึงดันที่จะยิงตูดเขานะ สวยงาม โอเค ก็ถือว่าไม่ก็ถือว่าเราช่วยเพื่อนจัดๆนะ damage อะไรกัน เรียกได้ว่าคิวช่วยเพื่อนได้ก็ยังดีแล้วตัดตัวละครเขาได้ก็สุดยอดแล้ว ไม่ใช่ ยิง damage จัดแต่ไม่ล้มสักตัวมันนี่ก็ไม่เอานะ <laughs> แต่เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมยิงไกลไม่โดนเลยนะ แล้วทำไมอะไรเขาล้มมาเยอะแยะขนาดนั้น หรือเราไม่เห็นตอนจังหวะตัวเองคิวเหรอ มันไม่ขึ้นเลยนะ แต่พอดูเอ้า ก็คิวไปตั้ง16กว่าตัว มาจากไหน <laughs> ก็เอาเถอะ ไปผมจะตัดไปที่แมตช์ต่อไปกันเลยเอาวะเรามาเป็นวัยรุ่นฮอลลีวูดกัน ไปลุง ไปเป็นดาราฮอลลีวูด เฮ้ยเข่งขรึมหล่อเท่ดูดิโอ้ฉากหลังก็เข้าอะไรจะเข้าขนาดนี้ อู้เราต้องสวัสดีทุกคนในห้องก่อนเรามารยาทดี Hello ทุกคนที่เล่นก็น่าจะเจอผมบ่อยนะเฮ้ยมังกรผีเอาว่า มังกรไทยฝั่งตรงข้าม มังกรผี vs ฉลามฟ้า มาเอาว่ะ บูชาร์กใช่ไหมฉลามฟ้า <laughs> หรือว่าสกายชาร์ก <laughs> ฟ้าแบบท้องฟ้าเลยสกาย เอาเถอะ อะไรเนี่ย เจ้าต้วง อะไร Hi hello เอ้าเราโดนต้อนรับนี่หว่าลืมไป ไม่เห็นวะ โอ้โหโดนเลย ปักปัก นี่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 เละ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  เฮ้ยเฮ้ย ยิงไปยิงไปอะไรวะน่ะ ยิงทิ้งก่อน ไม่รู้อะไรยิงทิ้งไปก่อน แล้วรถเราอยู่ตรงไหนเราต้องเอารถตรงนั้นใช่ไหม นี่แหละโอ้นี่ไงโอ้โหเยอะเลย เยอะเลย คันจมูกเลยเมื่อกี้ โอ้โหทางต่อหน้าเลยเป็นไปได้ไง ไปได้ไง โอ้ไอ้หนูแฮมสเตอร์ ฉันอยากที่จะเล่นคุณ เอื้อ โอเคก็ยังดีที่เราปล่อยป้อมปืนได้เผื่อป้อมปืนจะช่วยเพื่อนเราได้นะ ชวบ ป้อมปืนเราพังแล้วเรียบร้อยโดน destroy จากฝีมือใครบอกมาโอ้โห ป้อมปืนของลุง ก็จะไปเปิดทำการไหนอ้วนตุ้ยนุ้ยเดินตามมา บูลลี่เยอะไม่ได้บูลลี่นะ ปักปักปัก ต้องรอต้องรอเขาจะออกมาทางนี้เหมือนเดิมป่ะ สวยเพื่อน สวยเพื่อน double kill มาจากไหนอีกอะ ด้านหลังก็ป่ะไม่รู้วางไว้ป่ะ วางไว้มาแล้วมาแล้ว มาทางด้านนี้ แล้วเขาก็ไปด้านหลัง ไป รถลิมูซีนของเรานี่โอ้โหลุงนั่งอยู่บนรถว่ะ โคตรจะเฟี้ยวเหาะเลยว่ะ รถที่มีปืนติดอยู่บนรถอ่ะ double kill ไป ถือว่าแลกกันว่ะ ถือว่าแลกกันไป มันคงไม่มีใครสังเกตใช่ไหมปืนอยู่บนรถเราอะนะน่าไม่มีใครสังเกต ซ่อมก่อนเคาะก่อนสักโป้งสองโป้ง เอาพังแล้วเหรอ เอ๊ะเมื่อกี้มันมีคนวิ่งมาด้านหลัง ใช่ไหมเราคิดไปเองแหละ นายคิดไปเอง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  สวยเพื่อน สวยมากดัดรถก่อนดีกว่าโอ้ย โอ้ยเจ็บว่ะเจ็บว่ะ ว่าจะไปแค่ลากรถอ๋อเขาอยู่ด้านบนเขาว่าอยู่นึกว่าอยู่ด้านล่าง ปัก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  อย่างแม่นยำอย่างแม่นยำ ลากรถกันดีกว่า อยากได้เพลงลูกทุ่งเลยวะลุงขอเอง <laughs> ขวัญใจเพลงลูกทุ่งเมื่อไรจะมีสักที รอมานานยามนี้ เอาว่า ขอบใจครับ ขอบใจอะไรไม่มีใครหิวให้เราเลยขอบใจครับผม คนที่เล่นฮิวนี่ก็น่ารักจังเลย เจ็บนะเนี่ย เราเขายิงจากด้านบน ปัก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  ไม่รู้เขาไปไหนเราลากรถต่อดีกว่า เก็บฮิว ลากรถดีกว่าไหมเพื่อน ลากรถก่อนลากรถก่อน เสียวนะเนี่ยไม่มีคนลากรถช่วยเลย โอ้ย ไม่มีคนลากรถแหละ ลากรถกันดีกว่า โอเค เอาไปเลยรถเรียบร้อยจบเกม อีโมจิไปหนึ่งที <laughs> เอาละมาในช่วงที่เราจะมาบ่นกัน ภายใน การรอห้องก็คือเรื่องไมค์ของผม ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะอาจจะมีเสียงรบกวนไม่ว่าจะเป็นเสียงซ่าของไมค์หรือเปล่า ใช่ผมว่าใช่แหละหรือไม่จะเป็นเสียงลมอะไรต่างๆก็เถอะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คือไมค์ผมมันมีดีแค่นี้แหละ <laughs> แต่จริงๆไมค์มันดีนะแต่มันเป็นเพราะอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อมันช็อตมันก็เลยทำให้สัญญาณเสียงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนว่ามันไม่สามารถที่จะกรองกระแสไฟที่มันช็อตได้ก็เนาะเพราะว่ามันช็อตนะก็ต้อง ทำใจหน่อยนะทุกคน ผมก็จะพยายามที่จะทำให้เสียงซ่าตรงนั้นมันเบา แล้วก็เสียงลมอะไรพวกนี้ก็จะพยายามให้มัน เบาลง โอเคครับ ผมก็จะตัดไปที่แมตช์ต่อไปเลยโอเคเราก็ได้แมตช์ ต่อมาของเราแล้ว นี่เลยโอเคขอบคุณครับที่ไม่แย่งลุงเรา <laughs> จัดไป ลุงเปิดทำการ ไม่เล่นลุงนี่เล่นไม่ค่อยออกเลยฮะ <laughs> ไปเลย เอ๊ะ ด่านนี้คืออะไรเอ่ย เป็นรูป หุ่นยนต์อย่างนั้นน่ะ
Built you without all that metal.
เฮ้ย เจอการเล่นใหม่ ว่าให้เราไปยิงหุ่นยนต์เขาเหรอใช่ไหม หรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกัน
That is a matter of perspective.
แต่เป็นว่าเราจะไปดูพร้อมๆกันเลย
5, 4, 3, 2, 1.
ไปเลย นี่ไง The Robot อ๋อ เอาบอทของเรา เอา robot ของเราไปสู้กันเออใช่ไหม แบบเอาไปชนกันอะไรอย่างงี้ ไม่อะ เขาก็มา สวย จัดไปหนึ่งแมตช์ จัดไปหนึ่งเม็ด เจ็บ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  พยายามยิง พยายามยิง ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะ โอ้โห ให้แทงเข้าไปไกลๆเลย เราไปตัดเมจเนาะ หุ่นยนต์เราน่าจะมีคนมา เอ้ย ไม่ใช่สิ <laughs> ป้อมปืนของเราน่าจะมีคนมาทำการนะ เอ้ย โดนดีทอยไปแล้ว ไม่เป็นไร เขาแบบดันหุ่นยนต์หรือเปล่า ใช่ไหม นั่นไง เอาหุ่นยนต์กลับฐาน <laughs> งี้เอง แบบแย่งหุ่นยนต์กัน โอเค ผมรู้ละ สวยว่ะ โอ้โห โดนฟาดรัวๆ อะไรจะโหดปานนั้น ไปไปไป โอ้ no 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 มันดันอะไรนะ มันดันกำแพงเออ เฮ้ย แบบนี้เราก็มัวเล่นอะไรไม่ได้แล้วเว้ย โอ้ยิงเขาไม่เข้าเลย เพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ดันรถนี้หรือเปล่า เฮ้ย โดน support ก็เล่นหลังเลยนะ สวย ไหน robot เรา โอ้ robot ไปไหนแล้ว robot โอ้อยู่นั่น โอ้โห ไปถึงทางนั้นเลย กำลังตามไปกำลังตามไป
Back in control.
เย้กลับมาแล้ว โอ้ย สวยเพื่อนขอบใจครับ เฮ้ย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 คุ้มกัน robot ช่วยกันหน่อยเรา ไปเลยไปเลยเขาก็มาเขามาเขารู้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 วิธีการเล่นว่ะเขารู้วิธีการเล่นเขารู้วิธีการเล่น สวย เขารู้วิธีการเล่นเขารู้วิธีการเล่น เฮ้ย สวย ไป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  โอเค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 ดันไปดันไปดันไป เราคุ้มกันอยู่กับหุ่นยนต์ดีกว่า เขาจะวิ่งมานั้น โอเคสวย ผมเจ็บว่ะ ขอบใจครับผม robot เราไปไหน โอเค เขาวิ่งมาคิวผมโอเค robot เราก็ไปต่อ โอ้ย ถือว่าเราตัดไปเยอะนะเราตัดไป10 ตัวนะ น่าจะ10 ตัวนะมาแต่ไหนผมรู้สึกผมยิงไปแค่ 2-3 ตัวเอง <laughs> ใช่ไหม ไป robot ดัน robot ดันหุ่นยนต์คุ้มกันหุ่นยนต์ ที่พัฒนามาเป็นหุ่นยนต์เอามาดันหุ่นยนต์ หุ่นยนต์นั้นเอามาดันมาดันมาดัน มาดัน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  เรียบร้อยร่วง
Surrender to my will.
สวยแบบ
Let the push commence.
ไปเลยไปเลยไปเลย สวย โอ้ด้านนี้นะเนี่ย นะ
The lead is within our grasp.
เจ็บเออเจ็บเออ สวยป่ะ ไม่รู้ทุบเขาตายหรือเปล่าน่าจะทุบตาย ไปเลยไปเลยไปเลย เรียบร้อยล่วง เอาดิ <laughs> เมื่อกี้จริงจังมากเลยนะไม่ได้พูดอะไรเลยมามามา โอเคไปไปลุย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  โอ้โหเสียงใครวะน่ะตะโกนมา ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวผมตามไป ขาสั้นนิดนึงนะกำลังวิ่งไป โอ้ย โดนเขาไล่กลับอ่ะ โอเค ช่วยหน่อย เฮลโล ตีเก่งเหลือเกิน รู้สึกว่าเมื่อกี้นี้ทีมเราล่วงหมดหรือเปล่าวะ กลับมาที่ฐานหมดเลย บอกเพื่อน group up ก่อน group up here รวมกันเราอยู่รวมกันเราอยู่ผมว่ารวมกันเราน่าจะอยู่ อยู่ของเราใช่ไหม โอ้ย เกลียดการที่เราต้องมาตีแทงเขาฮะแล้วเราก็โดนเขายิงอยู่ตรงเนี้ย เพื่อนเราถอยไปโอ้โหเรียกว่าเดิน10 เมตรถอย10 เมตรว่ะ <laughs> เดิน1ถอย10 เมตรโอ้ ผมไม่รู้ pattern ของการเดินเพื่อนฮะ อีกคนนึงเดินอยู่ตรงนี้อีกคนนึงเดินอยู่ฝั่งนู้นโอเคเอาอย่างกันแน่นี่ ไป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  เรามัวแต่บ่นโอ้ยเราต้องเชื่อที ล่วงสวย เรียบร้อยตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้วไปเลยไปเลย เราตัดแล้วเราตัดแล้วกลับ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  โอ้โหเดินโคตรไกลอ่ะ ได้ไหมเพื่อนได้ไหมเดี๋ยวผมดันหุ่นยนต์ก่อนดีกว่า โคตรจะมาตรฐาน มาตรฐานจริง โอ้ยแค้นอะไรเราหรือเปล่าเนี่ยแค้นอะไรเราการส่วนตัวหรือเปล่าวะ <laughs> แค้นอะไรเราการส่วนตัวเนี่ย อ๋อเป็นร่างเลี่ยมทอง ร่างเลี่ยมทอง
60 seconds remaining.
เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาแค้นอะไรหรือเปล่า โดนดิสทอยเฮ้ยนั่นไง สวยเพื่อน เอาไว้ตรงนี้
30 seconds remaining.
เรามุดตรงนี้ออกทางไหนวะเนี่ยโอ้โหกลับไปที่เดิมเลย กลับไปเร็วๆเลย
Approaching final destination. 10 seconds.
เพื่อนของฉัน หายไปไหนกัน
That's a bee in your bonnet. Hurry! Take the robot!
คุกอัพดีกว่าไหม
It's
เล่นเข้าทีละคนแบบนั้นรู้สึกเสียวจริงๆแต่ไม่เป็นไร เมื่อเพื่อนเล่นอย่างนั้นเราก็จะตามเพื่อนไป ยิงไปยิงไปยิงไป โดนบ้างไม่โดนบ้างก็ เรียบร้อยไปเลย ดันเลยครับผมดันเลย เอ้าเวลาหมดชนะ โอ้ว้าว damage รวมน้อยกว่าแต่ก็นะ <laughs> ยิงล้มได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว บุ้ม เราโดนทุบจัดๆเลยตอนนี้ <laughs> สำหรับวันนี้เราก็ต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้นะครับผม แล้วก็ขอฝากคนที่เข้ามาดูด้วยเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม